ถ้าขอทุกคนฟังคำแนะนำในการเจริญวิกรรมฐานวันนี้ขึ้นต้นหมวดเขาก็สินแต่ว่าเมื่อวานนี้พูดดอานาปานุสติพูดไปพูดมามก็หมดเวลาซิก่อนในการเจริญกรรมฐานตามกองต่างๆที่บอกมาแล้วเป็นสมถาภาวนาแต่ถ้ากว่าก็มีคนส่วนมาก มักจะถามว่าเมื่อจิตไปสมาธิดีแล้วก็ยกจิตขึ้นสู่วิปัสสนาญาณใช่ไหมความจริงสมถกะกับวิปัสนานี่ยต้องอยกคู่กันเราจะเจริญเฉพาะสมถะอย่างเดียวก็ไม่มีผลเพื่อทําไม่ได้เจริญเฉพาะวิปัสสนาญาณอย่างเดียวก็ทําไม่ได้กระโรมความว่าถ้าจะทํำได้จริงๆตั้งแต่สมาธิต้น ก็ต้องมีทั้งศีลทั้งสมาธิทั้งวิปัสสนาร่วมกันเพราะว่าทั้งสามอย่างนี้แยกตัวกันไม่ออกด้านวิปัสสนาญาณเราเชื่อใช้ปัญญาถ้าเราจะเรียงตามแบบเร,เรียงว่าศีลสมาธิปัญญาแต่ว่าตามความเป็นจริงแล้วปัญญาเราใช้ก่อน หรือว่าการจะรักษาศีลได้ต้องเป็นคนมีปัญญาต้องมีปัญญาเป็นเครื่องอรอบรู้มีปัญญาเป็นเครื่องคิดหาเหตุหาผลว่าศีลที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนําให้ปฏิบัติมีคุณและมีโทษและมีอะไรบ้างในเมื่อปัญญาเข้าใจตามความเป็นจริงว่าสิ่งคนรักษาจึงรักษาศีล แต่ว่าปัญญาตัวนี้เป็นปัญญาอย่างอ่อนต่อไปเมื่ออารมณ์ของใจทรงศินอย่าลืมว่าอารมณ์ของใจของทุกคนที่จะส่งศินได้จริงๆก็ต้องมีคุณธรรมสองอย่างเข้าควบคือหนึ่งเมตตาความรักสองกรุณาความสงสารถ้าจิตขาดความรักขาดความสงสารจิตจะสรงศินไม่ได้ จิตจะทรงสินได้เพราะมีเมตตาความรักกรุณาความสงสารคุณธรรมสองอย่างนี้ทำอารมณ์จิตให้เยือกเย็นในเมื่อจิตมีความรักมีความสงสารควบคุมอารมณ์ก็เย็นจิตก็เริ่มเป็นสมาธิถ้าสินตั้งมั่นสมาธิก็เกิดสมาธิคืออารมณ์สงบจากอารมณ์นิวรณ์ห้าประการ เมื่อนิวรณ์ห้ารายการไม่ปรายกฏในจิตอารมณ์ก็มีความเยือกเยน็นมีความสุขในเมื่อจิตมีความสุขคือได้พักจากอารมณ์นิ่นรนก็เกิดปัญญาปัญญาไม่เกิดเองตามที่พูดนี่อยาอนำเอาเรื่องของอนาปาลสติมาใช้เป็นปัญญาวิปัสสนาญาณเมื่อวานาวานี้ไม่ได้พูดคือว่าถ้าเราจะใช้อนาปาลสติวิปัสสนาญาณการรู้ลมให้ใจเข้ารู้ลมให้ใจออก เป็นสมถะภาวนาการรู้ลมเข้ารู้คำเข้ารู้ออกสั้นก็ดียาวก็ดีเป็นสมถะภาวนาในเมื่อกำลังเขาสมถะภาวนามีการทรงตัวนั่นหมาความว่าจิตเข้าไปรับทราบลมให้ใจเข้าลมให้ใจออกหรือลมให้ใจเข้ายาวหรือสั้นออกยาวหรือสั้นเวลานี้เป็นสมาธิเขาสมถะภาวนา ต่อไปเมื่อจิตทรงกําลังภาสมาธิพอพอกับความต้องการนั่นหมายความว่าถาุบางท่านสามารถทรงจิตสงัดได้เข้าถึงอุปจาระสมาธิได้และเข้าถึงฌานได้ถ้าเข้าถึงฌานจิตจะมีจิตเม่มีอารมณ์เป็นเอกาตาคือเป็นหนึ่งมันจะมีการทรงตัวที่เราเรียกกันว่าดิง่งทีก็บอกจิตดิ่งลงความจริงไม่ดิ่งนะจิตทรงตัว อย่างนั้นแบกการของชานถ้าจิตมีการดิ่งหรือมีการทรงตัวดีในขณะน,นะนั้นจิตจะไม่มีเโอกาสคิดจะใช้กําลังจิตไปคิดอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นไม่ได้ชานไม่คิดไม่ได้ <c oughs> เพราะการทรงตัวหนักมันทรงตัวมากแต่ว่าพอกําลังสมาธิลดตัวลง ลดตัวลงมาถึงอุปจารสมาธิจิตจะมามีความอิ่มเอิบจิตจะมีความสุขแต่จิตเมรมเคลื่อนไหวได้เริ่มคิดได้ตอนนี้เราก็ใช้กำลังอาณาปานทุกิกรรมฐานเป็นมิปัสนายานให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงขณะที่หายใจใจเข้านั่นคือชีวิตเกิดใหม่ขณะใดที่ใหใจออกนี่มันตายไปแล้ว ให้คิดดูดีว่าลมหายใจที่ออกไปแล้ว,ลวเราไม่ดูดเข้ามาใหม่แต่สิ่งที่ดึงเข้ามาใหม่คือลมหายใจใหม่เมื่อเข้าไปเลี้ยงร่างกายก็ผลักลมหายใจใหม่ที่เข้าไปออกทิ้งดึงเข้ามาใหม่เป็นอนันว่าชีวิตของเรานี่ตามบติท่านบอกว่าเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ <c oughs> คําว่าเกิดคําว่าดับกันมาด้วยการทิ้งดูดลมหายใจเข้าดึงผลักลมหายใจออก ถ้าเราให้ใจเข้าจริงๆแล้วไม่ให้ใจออกมันก็ตายหรือว่าให้ใจออกโดยเฉพาะไม่ให้ใจเข้าอีกมันก็ตาย <c oughs> ฉะนั้นการให้ใจเข้าถือว่าเป็นการเกิดใหม่การให้ใจออกถือวตัวเก่าตายไปแล้วโดโดเข้าใหม่ก็เกิดใหม่เมื่อไหรคิดถึงชีวิตจริงๆว่าชีวิตก็เป็นของไม่เที่ยง คือแม้จะดมให้ใจเขาออกของเราก็ไม่เที่ยงตัวนี้เป็นวิวัฒนาการแท้เพราะอะไรจะว่าไม่เที่ยงดึงเข้ามาแล้วก็ไม่สามารถจะเลี้ยงลมรักษาลมไว้ตลอดการตลอดสมัยในที่สุดก็ผลักที่งไปในเมื่อความเกิดกับความดับของรา่างกายมีเป็นปกติอย่างนี้วันนับไปทวนถ้ามันยังมีความเกิดแล้วก็ดับดับแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ดับสลับกันอย่างนี้ก็เรียกสันตติ อาศัยการเสื่อเนื่องของสิ่งในการเกิดกับการดับมันตายมันดับไปแล้วก็เกิดใหม่ดับไปแล้วก็เกิดใหม่อันนี้ก็เกิดการสืบเนื่องตอนนี้ถ้ามาจริงๆถ้ามันออกไปแล้วไม่กลับร่างกายก็ตายฉะนั้นก็นึกถึงองค์สมเด็จรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าที่พระเจ้าทรงตัดร่างกายไปนิจังมันมีสภาพไม่เที่ยงมีการไม่ทรงตัวมีการเปลี่ยนแปลงไปตามปกติทุกขัง ที่เราจึงต้องทรงร่างกายอยู่อย่างนี้มันก็มีแต่ความทุกข์ร่างกายเราไม่มีความสุขถ้าวันไหนทุกข์อื่นไม่มีก็มีทุกข์หิวหิวอาหารบ้างปวดอุจจาระบ้างปวดปัสสาวะบ้างอย่ันนี้ทุกข์เป็นปกติทุกประจําวัน <c oughs> นี่มันก็ทุกข์ตาที่สุดร่างกายนี้กร่างกายก็สายตัวแปนัตตาตรวมความอารมณ์ให้ใจที่ดึงเข้ามีความเกิดชั้นใด ลมให้ใจที่ผลักออกสลายตัวชั้นใดร่างกายเราก็มีสภาพเช่นนั้นถ้าเรายังมีการเกิดจะมีการดับเป,ป็นปกติเราก็มีแต่ความทุกข์หาความสุขไม่ได้สิ่งที่เราจะมีความสุขจริงนั่นก็คือน,นิพพานหมายความว่าถึงแล้วก็ไม่ไม่ดับต่อไปไม่ีการทรงตัวตลอดเวลาตอนนี้ก็มาว่าก,กันถึงก็สินในระหว่างนี้จะยังไม่พูดเรื่องกรรมฐานประจำจริต จะอธิบายไปกองกองไปก่อนสำหรับกรสินน่ะมีสิบคําว่ากสินแปลว่าเครื่องหมายเครื่องหมายก็ได้นิมิถ้าจะแปลตามโดยอัดแล่วนิมิตรก็ได้นิมิตรก็ได้เครื่องหมายก็ได้แต่โดยมากถ้าจะแปลเครื่องหมายกสินเป็นกรรมฐานหยาบความจริงส่วนมากที่ฟังกันมา เมื่อพูดถึงกสินแล้วจะมีความรู้สึกว่าเป็นกรรมฐานที่มีความสําคัญมากรู้สึกว่าทุกคนถ้าใครได้เจริญกสินคนนั้นจะเป็นคนสําคัญถือเป็นกรรมฐานที่มีความยิ่งใหญ่ถ้าพูดกันตามความจริงแล้วก็ไม่มีอะไรก็เป็นกรรมฐานส่งอารมณ์ให้เป็นสมาธิเหมือนธรมธรมดาธรรมดา แต่จะว่าอนุสติตามที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดสิบกองเป็นกรรมฐานที่ละเอียดมากไม่ค่อยจะมีภาพทรงตัวชัดอย่างพุทธารุสติถ้าเราไม่นึกถึงภาพพระรูปถ้าการนึกถึงภาพพระรูปนั้นเป็นกระสินถ้าเราเอาแต่แค่พุทธานุสติอย่างเดียวคือนึกถึงพระพุทธเจ้าธรรมารูสตินึกถึงพระธรรมสังคารุสตินึกถึงพระสงฆ์ แต่เราไม่นึกถึงภาพพระสงฆ์องค์ไหนหนึ่งนึกถึงความดีของระสง์นึกถึงความดีของระธรรมนึกถึงคุณความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าอย่างนี้เป็นกรรมาฐานที่มีคุณใหญ่จริงแต่ถ้าว่าไม่มีนิมิตรหมายนี่ถ้าปฏิบัติตรงไปตรงมานะแต่ที่แนะนํามาแล้วนั่งควบกับกระสินจากนั้นกรรมาฐานประเภทอนุสติทั้งหมดเอาตรงไปตรงมา ไม่ถืออย่างใดอย่างหนึ่งเป็นนิมิตจึงไม่สามารถจะทรงฌานสูงได้มีกรรมฐานในรู้สติบางกองที่ทรงฌานได้อย่างอนาปานนสติก็เห็นจะเป็นกองเดียวมีอนาปานนสติกกองเดียวก็มัง้งที่ทรงถึงฌานสีได้นอกจากนั้นก็่ทรงได้แค่ได้อุปจารสมาธิ แต่อย่างคนที่มีกําลังแก่กล้าจริงๆก็สามารถจะทรงได้แค่ปฐมฌานเพราะว่าเป็นกรรมฐานมีอารมณ์คิดแีนี้มาพูดถึงกสินก็สินทั้งสิบกองที่สามารถทรงฌานสีได้หมดและก็ทุกกองเหมือนกันสามารถยกเป็นพื้นฐานขอสมาบัตแปดอีกได้ด้วยขอรูปฌานนี้ได้โดยอรูปฌานในเมืสี เข้าถึงสมาบัตรแปดได้วันนี้ก็จะมาพูดกันถึงปัทวีกาสิงกองต้นคำว่าปัทวีประวัตินถ้าเราจะไปบัติจริงๆแต่ความจริงกาสินทั้งหมดถ้าจะพูดกันโดยยอแล้วก็สักชั่วโมงเดียวก็หมดสิบกองค่อยพูดกันเพื่อความเข้าใจคำว่าปัทวีเกาสินคือดิน ตอนนี้การที่เอาดินมาทำนี่ไม่เครื่องหมายท่านบอกว่าให้หาดินสีอรุณคือที่มีสีดแดงๆเมื่อสมัยก่อน <c oughs> รถรายเครื่องบินยังไม่มากมีปูมากถ้านการใช้ดินขุยปูเนี่ยไปสีแดงพอควรเอามาเป็นนี้ไม่เครื่องหมายท่านให้ทำสะดึงโตถ้าจริงๆแล้วก็ประมาณฟุตครึ่ง ทำสะดึงเข้าเอาผ้ามาถึงให้ไข่กลมแล้วก็ดึงคุยปูมาทาทาในเวลาที่จะเดินกระกปฐวีกสินก็ตั้งสะดึงที่ทาดึงคุยปูเนี่ยทาให้จบขอบอย่าเห็นขอบไม้อย่าเห็นผ้าให้เห็นเป็นดินทั้งหมดเอาวางไว้ข้างหน้าพอมองดูถนัด อันดับแรกก็นั่งขัดสมาธก,ก็ได้นั่งพับเพียบก็ได้ถ้านั่งสูงจะให้ขาทำโต๊ะก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้ทาไม่ห้ามทั้งหมดกรงความว่าวิธีปฏิบัติจะแบบไหนก็ตามจะนั่งนอนยืนเดินแบบไหนก็ไม่ว่าได้ทุกอย่างแต่ได้ว่าวิธีปฏิบัติจริงๆอันดับแรกให้ลืมตาดูดินลืมตานึกถึงภาพดินมองดูดินก่อน มองดูให้จำได้ว่าความกลมขนาดไหนสีดินขนาดไหนจำให้ดีหลังจากนั้นก็หลับหล,ลับตานึกถึงภาพดินแล้วก็ภาวนาว่าปัตวีกสินังอย่าลืมนะปัตวีกสินังก็เ,เรียบแปลว่ากสินดินภาวนาเรื่อยๆตามสมบิบายอย่าริ่งร้อน เรื่องลมหายใจเขาออกทิ่ทิ้งไม่ได้นะเป็นวอวานาปาสติเข้ามาคุมกระสินอีกคุมทุกกองอันดับแรกรู้ลมหายใจเข้าออกก่อนลืมตาจำดินได้ถ้าจิตจะทิ้งลมหายใจเข้าออกถ้าภาวนาว่าปฐวีกสินนังปฐวีกสินนังถ้าทิ้งลมหายใจเขาออกจิตจะทรงสมาธิยากนี่ถ้าบังเอิญภาพเลือนไปจากใจ เมื่อเลือนไปเห็นชาติจิตนึกถึงไม่ชัดลืมตาดูใหม่ก็ทำแบบนี้ลืมตาพอดูพอจำได้ดีหลับตาใหม่ภาวนาว่าปทวีกสิดังใหม่ว่าเรื่อยๆไปแบบนี้วันต้นๆก็ยังคงไม่ได้อะไรนักยังจำไม่ได้ดีก็ดังดังยังนั่งคุมขอบอยู่ถ้าเวลาที่ปฏิบัติแบบนี้ขอทุกคนอย่าทำร่างกายให้เครียด คือว่าอย่าทนเกินไปถ้าร่างกายปวดร่างกายเมื่อยเป็นอิยาบทได้จากนั่งพระเพียบซ้ายมานั่งพระเพียบขวาจะนั่งคาตมาดมานั่งพระเพียบว่ากันไปว่ากันมาตอนนี้ขั้นนั่งคามาดก็ไม่ไหวนั่งพระเพียบไหวแต่ใจอย่างดีก็โต๊ะมาวางเข้านั่งเก้าอี้ก็ได้ แล้วก็ลืมตาหลับตาดูตามนั้นวิธีนั่งเนี่ยไม่เนี่ยไม่บังคับจะเอาอย่างไหนก็ได้ถ้ายอยู่ที่บ้านนะอยู่ที่เฉพาะการนั่งนั่งให้มันสบายที่สุดใหญ่ฝืนร่างกายทําจิตให้เป็นสุขนั่งก็ได้จะยิงก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ตอนนี้ทํามาทําไปก็บังเอิญมันจะเอาดีไม่ได้ไม่ไม่เลิกจิตจะฟุ้งซ่านแล้วก็เลิอกอย่าฝืน เล่ก็เดินไปเดินมาดูโทศทั์บ้างด,ดูดูวิทยุฟังวิทยุบ้างดูทศทั์บ้างคุยกับบ้างตามสมบาบต่อไปถ้าใกล้จะนอยอนก็ดูอีนิดหนึ่งดูสักหน่อยหนึ่งก็จําภาพกระสินแล้วก็นอนเลยนึกในใจว่าปฐวีกสินหนังปฐวีกสินหนังภาพจะเลือนไปจากใจก็าตามใจคึ้นี่หลับละเลิกกันนี่พอถึงเช้ามดืดคนยังกสินไว้ไกล จุดไฟถ้าเปิดไฟดูภาพจําได้ไหมถ้าจําได้หลับตานึกตอนนี้จะนั่งจะนอนก็ไม่ว่านี่อันนี้เป็นวิธีปฏิบัติถ้าทํำนาน,น,นเข้าอารมณ์จะชินในเมื่ออารมณ์ชินไม่ใช่การทรงตัวก็ปรากฏถ้าจําภาพบินได้หลับตานึกถึงภาพบินได้ไประเดี๋ยวก็หายไปอย่างนี้ท่านเรียกว่าขาดนิกาสมาธิจิตมีสมาธิแล้วไม่ใช่ไม,ม่มี รู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกแล้วก็จำภาพกระสินบ้างไม่นานนักไปเดี๋ยวเดียวภาพหายไปภาพหายไปก็นึกใหม่ดึงเข้ามาได้เดี๋ยวก็หายไปนักเข้านักเข้าเลือนไปเลยจำไม่ได้ลืมตาดูใหม่จำภาพใหม่อย่างนี้ท่านเรียกว่าขานิกาสมาธิคำว่ขา,าขานิกาสมาธินี่อรรภาพไม่ใช่เล็กน้อยนะ ถ้าตายจากความเป็นคนนี่เป็นเทวดาได้แบบสบายๆเป็นเทวดาได้เป็นนางฟ้าได้แบบสบายต่อไปถ้ากำลังใจมันดีขึ้นมีความเยือกเย็นขึ้นไอ้เวลาที่ปฏิบัติจริงๆเขาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทย่าบังคับเวลาเป็นเกินไปเอาให้กำลังร่างกายสบายในเวลาที่เราอยู่ห่างจากภาพกสิศ เราจะนึกถึงอะไรก็ได้ไม่จาเป็นว่าต้องมาตั้งท่าต่างทาง,ทางนั่งตรงนี้นอนตรงนี้ไม่จําเป็นบางทีเรานั่งเล่นเล่น,ลนสบายๆเดีวนึกถึงภาพกสินได้อย่างงั้นดีมากต่อไปกําลังใจดีขึ้นจิตสามารถจับภาพกสินได้นานคาว่าน้อยก็จะเป็นหนึ่งนาทีสองนาทีก็ได้ภาพทรงตัวตามนั้นได้รมเริ่กเป็นสุข ใจเริ่มเอิบอิ่มขึ้นไอ้ตอนนี้ก็สังเกตอาการห้าอย่างว่าหนึ่งมีการขนขน,ขนลุกสู่ทราบมีการขนพองสยองเปล่าวหรือเปล่าสองมีน้ำตาไหลไหมสามร่างกายโยกโครงไหมสี่เต้นปรับปรับปรับ,บมันก็ปลุดพระบหลุกพระบแล้วตัวลอยใบอากาศมีไหมห้ามีอาการทราบทราบมันก็ตัวใหญ่ขึ้นหน้าใหญ่ขึ้นตัวสูงขึ้นถ้ามีอาการสู้ทราบมันลมออกจากกายมีไหม อาการห้าอย่างนี่แปลการเขาปีติ <c oughs> แต่ว่าไม่ใช่จะมีกับคนทุกคนเสมอไปบางคนก็สัมผัสอย่างใดอย่างหนึ่งบางคนก็ไม่สัมผัสเลยบางคนก็สัมผัสทั้งห้าอย่างที่พูดมาในตอนนี้เพื่อจะบอกว่าอาการห้าอย่างเนี่ยอย่างใดอย่างหนึ่งมันจะเกิดก็ปล่อยมันอย่าไปสนใจกับมันสนใจอารมณ์จิตของเราจิตจะมีความสุข ถ้าน,นี้จิตเข้าในขอบเขตนี้พอจิตเข้าขอบเขตนี้ก็ถือว่านี่มิกเกลสินเริ่มเข้าถึงอุปจาระสมาธิเบื้องตน้นนั่นคือว่าถ้าลืมตาดูภาพเกสินแล้วก็หลับตานึกถึงจิตจะทรงตัวอยู่นานคำว่านานครั้งแรกอาจจะถึงนาทีบ้างอาจจะถึงสองนาทีบ้างอาจจะถึงสามนาทีบ้าง แต่ก็บางคนก็สามารถรักษาได้ดายู่นี้เอาแค่หนึ่งสองสามนาทีก็ใช้ได้จิตสภาพภาพของก็สินส่งตัวลืมตาปับ๊บหลับตาปับ๊บนึกถึงภาพจำภาพได้ชัดส่งตัวแต่ก็มีจิตเอิบอิม่มมีความสุขในใจเกิดขึ้นความเปลื่มปีติมีขึ้นอย่างนี้เชื่อเข้าถึงอุปจารสมาธิอุปจารสมาธ,อามาธิอุปจาระนิมิตนี่ภาพภาพกับสิ่งรีกอุปจารนิมิต อันนี้มีหลายขั้นตอนถ้าไปอุปจาระนิมิตขั้นตน้นคือจิตก็ถึงอุปจาระสมาธิอันเดียวกันนะถ้าพูดถึงจิตเป็นอุปจาระสมาธิถ้าพูดถึงนิมิตเป็นอุปจาระนิมิตตอนนี้จิตจะนั่งที่ไหนก็ตามไม่ต้องดูภาพกระสินนึกเห็นอยู่ตลอดเวลาเห็นบ้างหายบ้างเห็นบ้างหายบ้างอันนี้ถือถือเป็นอุกขานิมิตเบื้องตน้น ก็ต่อไปจิตมีความชํานาญเข้าสมาธิทรงตัวดีสามารถทรงตัวได้สูงขึ้นได้นานขึ้นกําลังแจ่มใสขึ้นตอนนี้ภาพกระสินจะเป็นไปตามนึกนึกให้ภาพกระสินใหญ่ขึ้นภาพกระสินจะใหญ่นึกให้ภาพกระสินเล็กลงภาพกระสินจะเล็กนึกให้ภาพกระสินสูงขึ้นภาพกระสินจะสูงนึกให้ภาพกระสินอยู่อยู่ต่ำภาพกระสินก็จะต่ํา จใจอยู่ข้างหน้าข้างหลังเป็นไปตามใจชอบอย่างนี้ถือว่าทางจิตถือว่าเป็นอุปจารสมาธิขั้นกลางถ้าภาพกรเสินถือว่าอุปจาระนิมิตขั้นกลางต่อไปจะเข้าถึงอุปจารสมาธิและอุปจาระนิมิตขั้นปลายนี้ต่อไปภาพกระสินที่แรกก็คงเดิมรูปร่างตามนั้นเราสามารถบังคับไปมาได้ตามชอบใจ แต่ว่าตอนนี้จิตเก่งกว่าเก่าเห็นภาพดีกว่าเก่าสดใสดีกว่าเก่ามีความชุ่มชื่นดีกว่าเก่าดีกว่ามากตอนนี้ภาพก,ก็สินเริ่มกลายสีก็สิ้นเริ่มกลายตัวกลายตัวจากภาพเดิมเข้ามาหาสีเหลืองทีละหน่อยทละหน่อยละหน่อยทีแรกก็จะค่อยๆเหลืองค่อยๆลามมาลามเข้ามาลามเข้ามา ในที่สุดทั้งหมดเหลืองหมดทั้งสีทั้งผ้าประสินแล้วต่อไปผ้าระสินอันนี่สมาธิสูงขึ้นนะต่อไปผ้าระสินเขาก็กลายจากเหลืองไปขาวทีละน้อยละน้อยละน้อยองขาวเป็นแท่งทึบเหมือนกับผ้าขาวแล้วสีขาวที่เขาทาเขาทาฝาอย่างนี้ถือว่าเป็นอุปจาระสมาธิเต็มอัตราเต็มกําลังยังไม่ถึงฌาน แล้วก็สามารถจะบังคับอุปจารสมาธิึงภาพภาพนิมิตให้สูงให้ใหญ่ให้เล็กให้ตามให้เป็นไปตามตาม,ตามชอบหร,อหรือเหมือนกันตามเดิมนี่ต่อไปถ้าจิตเข้าจะเข้าถึงฌานจิตจะทรงตัวไปเอกตารมจิตจะมีความเป็นหนึ่งแน่วแน่และวาากระสินที่เป็นสีขาวจะก,กลายเป็นแก้วทั้งหมด เจ้าศิลทั้งหมดทั้งหมดดวงเป็นแก้วใสเจ้ถาถ้าใสมากใสขนาดเต็มอัตราถิีวเป็นฌานปฐมฌานที่หนึ่งเต็มที่ตอนนี้ก็จะอธิบายแค่ปฐมฌานเพราะเหมือนเวลาจะพูดอีกสักนาสองนาทีถือว่าถึงฌานที่หนึ่งแล้วก็ไม่จํมเป็นฌานที่หนึ่งแล้วคือสองที่สามที่สี่ก็มาเองไม่ยากตอนนี้ก็จะพูดถึงอนุภาพของเจาศิน กสินนี่ถ้าทาได้กองใดกองหนึ่งทําให้คล่องแสดงว่าไอ้ภาพใสๆแบบนี้นึกว่าไหได้ทันทีทันใดอย่างนี้ประโยชน์ของท่านก็คือว่าจะใช้กระสินปฐวีกระสินให้เป็นประโยชน์คือทําของอ่อนให้เป็นของแข็งถ้าอย่างเราจะต้องการให้น้ําเป็นน้ําแข็งก็นึกถึงภาพปฐวีกระสินแต่ว่าวันนี้ของวัตถุนี้มรรไดยายติโยมนะเพราะเวลาล้ําเข้ามามาก เรื่องปฐวีกสินพวกนี้คุยกันใหม่ตอนนี้ไปบระดาญาโยนพุทธบริษัทอย่หงายตั้งใจฟังคําแนะนําในมโนมยิทธิคําว่ามโนมยิธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจนั่นหมายความในตอนแรกผู้ฝึกจะต้องได้ทิพย์ปรคุยญาณก่อนยังขอให้เข้าใจคําว่าทิพย์กรคุยญาณคาว่าทิพย์คุยญาณนี่ไม่แปลว่าตาทิพย์ เขาแปลว่ามีความรู้สึกทางใจใคยตาทิพ์ไม่ใช่ไม่ใช่ตาทิพ์นะใจทิพ์ไอ้ความรู้สึกทางใจก็้เชื่ออารมณ์แรกถ้าเวลาที่ครูเขาฝึกเขาจะให้บรรดาญ,ญาโยมพขาจบริษัทภาวนากับรูล้ลมหายใจเขาออกประมาณสิบนาทีเพว่าอันดับแรกเขาให้รูล้ลมหายใจเขา้ารู้ลมหายใจออกแล้วก็ภาวนาตาม คำมนาก็อย่างนี้ใช้คาคำมนาสี่คำจะใช้คู่กันหายใจเข้านึกว่าะมะหายใจออกนึกว่าพระทะอย่าลืมนะคำวันดาวหายใจเข้านึกว่าะมะหายใจออกนึกว่าพระทะและ้วเวลาหายใจเข้าหายใจออกระวันดายญาโยมพระตบริษัทเวลานั้นระวังใจอย่าให้จิตไปอยากรู้อยากเห็นอะไร ถ้าบังเอิญมันอยากรู้อยากเห็นเข้ารู้สึกตัวก,ก็ห้ามเสียเริ่มรู้เราไมใ่ใจเข้าออกใหม่ภาวนาใหม่เมื่อค่อยเวลาประมาณสิบนาทีแล้วก็จะมีคนเข้าไปนั่งข้างหน้าแลวนั่งกลางวงคนที่นั่งข้างหน้าและนั่งกลางวงเขาจะเข้าไปแนะนําตอนนั้นเขาบรรดาญาโยมทั้งหมดที่ฝึกเลิกภาวนาแล้วก็เลิกสนใจจะลมให้ใจเข้าออก ขณะที่ครูเขาแนะนําในการตัดกิเลสพูดดัานธรรมะตั้งใจฟังเสียงเขาด้านธรรมะถ้าคิดไปด้วยได้ก็จะดีมากตั้งการตั้งใจฟังเสียงธรรมะเวลาด้านจิตจะค่อยๆจางจากกิเลสถ้าคิดไปด้วยจิตจะสลายกิเลสจะสลายตัวจาก,กจิตเร็วเข้าต่อไปเมื่อครูเห็นว่าจิตสะอาดจากกิเลสพอสมควร เขาก็จะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้างเขาถา,ถามถึงความรู้สึกขบันดาญ,ญาติโยมบริษัทผู้รับปฏิบัติให้ถือความรู้สึกอารมณ์ที่รู้สึกขึ้นมาครั้งแรกเป็นสําคัญเขาถามว่ามีผู้ใดอยู่ข้างหน้าบ้างถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีว่ามีแต่ก็ถามว่าท่านที่อยู่ข้านหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นี่มีความรู้สึกยังไงตอบตามนั้นถ้าก็ถามว่าท่านโนนั้นจะแต่งตัวเสียอะไรได้ตอบตามความรู้สึกถ้งแม้ไม่เห็นก็ให้เชื่อความรู้สึกก็คำมาทิปย์กุญานี่แปลว่าความรู้สึกของจิตเป็นทิพย์ผลที่ได้ย่อมไม่เสมอกันบางคนมีแต่ความรู้สึกจิตไม่เห็นภาพนี่จิตสะอาดน้อยถ้าจิตสะอาดปากลางมีความรู้สึกเราะะเห็นจิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสไม่แจ่มใสนัก ที่มีความสะอาดกลางจิตมีความรู้สึกกับจิตมีความ,ม,วามเห็นภาพไม่ชัดเจนถ้าจิตสะอาดที่สุดจิตมีความรู้สึกว่าจิตเห็นภาพชัดเนจนแจ่มใสมากหลังจากได้ขยพา,าไปพระจ,จุรามณีจิตถานแล้วก็ไปสู่นิพพานตามกํกลาลังบรรดาญาโยมพรทธัวประชดอรบ,บรรดาญาโยมนั่งหลวันนี้พูดกันเรื่องสินยาวไปเวลาหมดตอนนี้ไปบรรดาญาโยมทั้งหมดหันหน้าไปทางพุทธรูป